สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็จะมาขอโชคลาภจากตาไข่หรือว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์เช่นเคยนะคะ งวดที่แล้วตาไข่ก็ให้โชคนะคะ บางท่านก็อาจจะโชคดีไปนะคะ จัดขึ้นจัดลงเนาะ บางท่านก็อาจจะมีดวงก็ อาจจะมีดวงก็โชคดีไปนะคะ บางท่านยังไม่มีดวงก็ยัง ยังไม่ได้โชคได้ลาภกันเนาะ งวดที่แล้วตาไข่ ให้โชคจริงๆนะคะ แนวทางมา แปดสองสอง ตาไข่ให้หนึ่งหนึ่งสองนะคะ ถ้าเราจัดขึ้นจัดลงนี่เราก็โอเคนะคะ ก็ บางท่านมีโชคก็ได้ไปนะคะ งวดที่แล้วเนาะก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีด้วยนะคะ งวดนี้ก็จะมาขอโชคลาภต่องวดกับตาไข่นะคะ กับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็เป็นความเชื่อความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เชื่อในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่เชื่อนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แอดมินขออนุญาตจุดธูปแป๊บหนึ่งนะคะ สาธุ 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 ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในณที่นี้ ขอบุญบารมีตาไข่ช่วยดลบันดาลเลขธูปที่จุดในวันนี้ให้ออกมาตรงกับหวย หวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกมาสามตัวตรงๆด้วยเถิด ให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีลาภ เฮงๆปังๆไปด้วยกันทุกคนทุกท่านนะคะ สาธุ สาธุ ก็รอชมแล้วก็ลุ้นๆเลขธูปไปด้วยกันนะคะ แอดมินก็จะขอเงียบเสียงนะคะ ค่ะเลขธูปก็ได้ออกมาสู่หมดแล้วนะคะ ถ้าไหนเห็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ส่วนที่แอดมองเห็นแอดก็จะวางไว้ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ ก็บางท่านก็อาจจะเห็นต่างกันไปเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับโชคลาภ ขึ้นอยู่กับดวง ขึ้นอยู่กับวาสนาเราด้วยเนาะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ งวดที่แล้วตาไข่ก็ให้โชคนะคะ วันนี้ก็มาขอโชคต่องวดนะคะ กับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สาธุ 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 ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในณที่นี้ ขอบุญบารมีตาไข่ช่วยดลบันดาลเลขธูปที่จุดในวันนี้ ให้ออกมาตรงกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามตัวตรงๆ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เรา ได้มีโชคมีลาภกันทั่วหน้าด้วยเถิดสาธุ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ